สวัสดีค่ะวันนี้มายก็มาในลุคของนักศึกษาค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมายก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การฝึกงานกับสายการบินนะคะมายเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยก็คงมีความฝันอยากจะฝึกงานอยากจะทำงานกับสายการบินใช่ไหมนะคะ วันนี้ค่ะ ทุกคนนะคะก็จะได้รู้ตั้งแต่การที่มายเนี่ยไปสมัครฝึกงานกับสายการบินยังไง แล้วก็มายเนี่ยเตรียมเอกสารยังไงสัมภาษณ์ยังไงนะคะ แล้วงานที่มายทำเนี่ยคืออะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วมายทำแล้วอ่ะรู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากฝึกงานนะคะ วันนี้ทุกคนจะได้รู้ทุกอย่างเลยค่ะ มายไปสมัครฝึกงานกับสายการบินยังไงนะคะ ตอนแรกนะคะมายเนี่ยได้เล็งสายการบิน Air Asia ไว้นะคะด้วยความที่บ้านมายใกล้สนามบินดอนเมืองใช่ไหมคะมายก็เลยใช้วิธี walk in ไปที่ออฟฟิศของ Air Asia ที่สนามบินค่ะ ปรากฏว่าตอนที่มายไปถามพี่ๆเขาอะค่ะ คือเด็กฝึกงานนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยคือเต็มแล้วนะคะ น่าเสียดายมากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะฝึกงานกับสายการบิน Air Asia เนี่ยก็คือต้องรีบๆเลยนะคะ เพราะว่าเต็มไวมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของการฝึกงานนะคะของมายก็คือการที่มายเนี่ยอยากจะรู้นะคะ ว่าการทำงานสายการบินเนี่ยเป็นยังไงนะคะทำอะไรยังไงบ้างนะคะมายก็เลยกลับบ้านนะคะไป search Google ค่ะ search นะคะ สุดท้ายเนี่ยมายก็เจอนะคะของสายการบินไทยไลอ้อนแอร์ค่ะเขากำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาฝึกงานนะตอนนั้นนะคะ เวลา search นะคะ ใช้วิธีการ search Thai Lion Air Internship นะคะ ตามด้วยปีที่เราจะฝึกงานนะคะ
เวลาพิมพ์นะคะก็เข้ามาที่ Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์ Thai lion air internship ตามด้วยปีค่ะ ปีนี้ 2564 นะคะ พอพิมพ์เข้ามานะคะ เว็บแรกนะคะ ก็จะเจอเป็น recruitment.lionairapp.com นะคะ หรือว่าเราจะสามารถกดมาที่ recruitment.lionairapp.com นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น PDF นะคะ ก็กดเข้ามาดูได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ พอเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นสไลด์นักศึกษาฝึกงานนะคะของปี 2564 ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีเมลนะคะ ก็ลองอ่านรายละเอียดให้ดีๆนะคะ ว่าถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดจะต้องส่งไปยังไงนะคะ หรือว่าอยู่ในกรุงเทพส่งยังไง เราจะฝึกงานฝ่ายไหนเนี่ยดูให้ดีๆนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะคะ ข้อมูลที่เราจะต้องส่งไปพร้อมกับอีเมลนะคะ พอเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีกำหนดการยื่นเอกสารนะคะ ก็จะมีเดือนที่ฝึกแล้วก็กำหนดหมดเขตนะคะ ยื่นเอกสารฝึกงานนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเดือนนะคะที่เราเนี่ยต้องการที่จะฝึกงานนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นหมดเขตยื่นเอกสารนะคะ สมมุตินะคะว่าเราอ่ะจะฝึกงานในเดือนเมษาใช่ไหมคะ ในเดือนเมษา 2564 เนี่ยเราอ่ะจะต้องส่งเอกสารฝึกงานนะคะ ห้ามเกินวันที่ 30 มกรานะคะ ส่งวันที่ 30 มกราก็ได้นะคะ แต่ว่าห้ามเกินค่ะ ตรงนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะ พอเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเจอรายละเอียดการขอยื่นส่งหนังสือนะคะ ขอความอนุเคราะห์ค่ะ ก็ดูได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอตำแหน่งที่เขาเปิดรับสมัครสำหรับนักศึกษาฝึกงานนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติด้วยนะคะ ก็ลองอ่านดูนะคะ พอเลื่อนลงมานะคะ อันล่างสุดค่ะ ก็จะเป็นลักษณะการแต่งกายนะคะ ทั้งของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเขาให้แต่งตัวยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
การเตรียมเอกสารนะคะ ตอนส่งอีเมลเนี่ยก็คือเราอ่านตามสไลด์เลยว่าเขาอะให้เราส่งเอกสารข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ทางอีเมลเนี่ยเราก็ส่งไปตามอีเมลนะคะ ทุกคนอย่าลืมเอกสารที่เป็นเอกสารขอฝึกงานจากมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งตอนที่มายเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะต้องใช้เอกสารของทางมหาลัยอะเพื่อยื่นกับบริษัทเพื่อที่จะขอฝึกงานค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรของมหาลัยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือมายไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เอกสารตรงนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เป็นเพราะว่ามายเนี่ยรู้มาว่ามหาลัยของมายเนี่ยเขาไม่ได้บังคับให้นิสิตต้องไปฝึกงานแล้วนะคะ คือจะฝึกงานหรือไม่ฝึกเนี่ยอยู่ที่ตัวนิสิตเลย แล้วแต่เลยว่าจะฝึกหรือไม่ฝึกหรือเปล่า ตรงนี้คือมายไม่แน่ใจจะต้องเช็คอีกทีนะคะ ว่าจะต้องใช้เอกสารหรือเปล่า เช็คกับทางมหาลัยหรือไม่ก็เช็คกับทางบริษัทดูนะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าจะต้องใช้หรือไม่ใช้อะไรยังไงนะมาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะคะ ก็ถ้าเป็นมายนะคะ ถ้าเกิดว่ามหาลัยเขาไม่บังคับอะค่ะ คือมายก็คงจะฝึกงานดีกว่า เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ แล้วก็ฝึกงานเนี่ย คือเวลาไปสมัครทำงานเงี้ย คือเราก็มีแบบประสบการณ์ทางการทำงานมานิดนึงแล้ว เขาก็จะพอรู้ว่าเออเราทำงานตรงไหนมา เราผ่านการทำงานอะไรยังไงมาบ้างตรงไหนค่ะ คือตรงนี้ก็คือจะช่วยในการสมัครงานในอนาคตได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของการสัมภาษณ์นะคะ คือมายเนี่ยก็ไปตามที่ HR เขาส่งอีเมลตอบกลับมานะคะ ก็จะมีบอกสถานที่แล้วก็เวลา แล้วก็เอกสารนะคะที่เราจะต้องเตรียมไปในวันสัมภาษณ์นะคะ เวลามาไปถึงนะคะ ก็คือมายจะไปที่ออฟฟิศของ Thai lion air ค่ะ คือออฟฟิศของ Thai lion air เนี่ยเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองค่ะ เขาก็จะอยู่ก่อนสนามบินดอนเมืองหน่อยหนึ่งนะคะ ก็คือมายแนะนำว่าให้ไปถึงก่อนเวลาสัมภาษณ์ในประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็แต่งตัวให้ดีให้เรียบร้อยที่สุดในชีวิตนะคะ แต่งตัวตามที่เขากำหนดไว้ในสไลด์ที่เขาประกาศรับสมัครนักศึกษาฝึกงานเลยก็ได้นะคะ การแต่งตัวเนี่ยคือมีผลมากนะคะ ทั้งในการที่เราสมัครฝึกงานนะคะ การฝึกงานนี่คือเป็นก้าวแรกใช่ไหมคะ ที่เราเนี่ยอยู่ใกล้กับการทำงานในชีวิตจริง แล้วก็การแต่งตัวนี่คือมีผลมากนะคะ HR เขาดูตรงนี้ด้วย ก็เวลามายไปถึงนะคะมายก็ขึ้นไปที่บนตึกออฟฟิศนะคะ ก็จะมีเป็นห้องเล็กๆนะคะ ซึ่งห้องเล็กเนี่ยก็จะเปิดรับให้ผู้ที่มาสมัครฝึกงานคนอื่นจากมหาลัยอื่นๆเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ก็จะไม่ได้ซีเรียสมากค่ะ คือเข้าไปก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ ก็จะมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยเข้ามาในห้องด้วยนะคะ เขาก็จะนั่งอยู่ข้างหลังห้องใช่ไหม และข้างหน้าเนี่ยก็จะมี HR นะคะ ก็จะมีโต๊ะของ HR แล้วก็จะมีเก้าอี้สำหรับนักศึกษานะคะ หรือนิสิตที่ HR เขาเรียกไปสัมภาษณ์ค่ะ ก็คือสัมภาษณ์ประมาณนั้นคำถามที่มายโดนก็คือจะเป็นคำถามทั่วไปค่ะ แล้วก็จะมีคำถามที่ถามด้วยว่าเวลาเราเดินทางไปทำงานนะคะ เราเดินทางยังไง แล้วเราดื่มไหม ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เรามีทำงานเนี่ย เราจะดื่มไหมนะคะ เขาก็จะถามประมาณนี้ มายคิดว่าที่เขาถามตรงเนี้ยเป็นเพราะว่างานสายการบินการทำงานเป็นกะนะคะ ก็คือจะไม่ได้แบบเป็นเช้าถึงเย็นเหมือนงานรูทีนทั่วๆไปอะค่ะ ฝึกงานสายการบินเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะมายเนี่ยทำงานตำแหน่งของ Passenger Service Officer นะคะ ก็จะต้องทำหน้าที่รับผิดชอบอยู่ 6 อย่างนะคะ เราก็จะทำเวียนไป 6 อย่างนะคะ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนหรือตลอดระยะเวลาที่เราฝึกงานนะคะ งานอย่างแรกนะคะก็คืองาน Check in Dom ค่ะ Check in Dom เนี่ยก็คือ Check in Domestic นะคะ หรือว่า Check in ภายในประเทศนะคะ การเช็คอินตรงนี้นะคะ เราก็จะดูนะคะจัดคิวนะคะผู้โดยสารนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกผู้โดยสารนะคะ ให้เช็คอินได้สะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วเราก็ต้องคอยตอบปัญหาข้อสงสัยของผู้โดยสารด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีใบนะคะดู flight ค่ะ ในใบ flight นะคะก็จะมีตัวย่อของสถานที่นะคะ ถ้า check in domestic นะคะ ตัวย่อก็จะเป็นตัวย่อของสถานที่จุดหมายปลายทางภายในประเทศนะคะ แล้วก็จะเป็นเวลาที่เครื่องออกนะคะ เราก็คือจะต้องคอยดูตรงนี้ แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกผู้โดยสารตรงนี้ให้เขาเช็คอินได้สะดวกแล้วก็ไม่ตกเครื่องนะคะ ตรงนี้คือมายจะต้องฝึกจำตัวย่อของจุดหมายปลายทางของ flight ค่ะ อย่างเช่น HKT อย่างเงี้ยภูเก็ตอย่างเงี้ยเออมายก็ต้องจำว่าเออ HKT คือภูเก็ตนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมายก็ต้องจำด้วย คือมายเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้อะไรมาก เพราะว่ามายอ่ะไม่ได้เรียนการบินมาค่ะ คือมายก็อาศัยเปิดใน Google ค่ะว่าตัวย่อของแต่ละตัวย่อเนี่ยคือหมายถึงจังหวัดหรือสถานที่อะไรอะค่ะ แล้วก็ถามมายอาศัยถามเพื่อนนะคะ ที่ฝึกงานด้วยกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็คือเรียนทางด้านสายการบินมานะคะ เขาก็จะรู้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อย่างที่2นะคะก็คือ Check in Inter นะคะ Check in Inter เนี่ยก็คือทำงานเหมือนกับ Check in Dom เลยค่ะ แต่ว่า Check in Inter ก็คือจะเป็น Check in International หรือว่าการ Check in Flight ที่จะบินไปต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ก็คือจะต้องจำตัวย่อเหมือนกัน แต่ว่าเป็นของสถานที่ของต่างประเทศนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคือแบบสายการบินไทยไลอ้อนแอร์เนี่ยเขาก็จะมีผู้โดยสารชาวจีนเยอะนะคะ คือถ้าเราฝึกภาษาจีนเราได้ภาษาจีนด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ อย่างมายเนี่ยคือไม่ได้ภาษาจีนนะคะ เราได้แค่แบบภาษาจีนแค่1ถึง10อะไรอย่างเงี้ยมายก็คือจะใช้วิธีการเปิด Google Translate ค่ะ แล้วก็ภาษาเป็น body language นะคะ ก็คือเป็นภาษาร่างกายเอาคุยกับเขาไปด้วยนะคะ หรือว่าถามเพื่อนที่ได้ภาษาจีนแล้วก็จำมาพูดเอานะคะ ไม่ใช้จำมาพูดเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ ที่เราจะต้องฝึกเนี่ยเป็นเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาจีนคือจะมีประโยชน์มากนะคะ อย่างที่มายพูดบ่อยเนี่ยก็คือจะเป็น三号三号เงี้ยแปลว่า row 3นะคะ เพราะว่า row 3ของไทยไลอ้อนแอร์เนี่ยก็จะเป็น row ของผู้โดยสารชาวจีนนะคะ ที่เขาจะเช็คอินเพื่อไปประเทศจีนนะคะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือ TKT ค่ะ ก็จะเป็น ticket นะคะ ก็จะเป็นห้องขายตั๋วค่ะ ห้องขายตั๋วเนี่ยมายก็จะทำหน้าที่ยืนเพื่อกดบัตรคิวค่ะ แล้วก็จะต้องคอยตอบคำถามตอบปัญหาของผู้โดยสารที่เขามาติดต่อค่ะ ตรงนี้ก็คือจะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ อย่างที่ 4 นะคะก็คือ transit ค่ะ transit นะคะก็จะเป็นจุดที่มีคนมาเช็คอินเพื่อไปต่อเครื่องค่ะ จะแบ่งออกเป็น 3 แบบนะคะ ก็จะเป็น inter ต่อ dom คือผู้โดยสารจากต่างประเทศนะคะมาต่อเครื่องเพื่อเดินทางภายในประเทศ แล้วก็เป็น inter ต่อ inter นะคะ ก็คือผู้โดยสารจากต่างประเทศมาต่อเครื่องเพื่อเดินทางไปต่างประเทศค่ะ แล้วก็เป็น Dom ต่ออินเตอร์นะคะ ก็คือผู้โดยสารภายในประเทศมาต่อเครื่องเพื่อเดินทางไปต่างประเทศค่ะ ตรงนี้นะคะมายก็จะทำหน้าที่นะคะ ก็คือนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็คอยดูในระบบค่ะว่า flight แต่ละ flight เนี่ยเขาจะมาถึงที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยกี่โมงนะคะมายก็ต้องคอยไปรับผู้โดยสารค่ะมายก็จะมีป้ายนะคะ เพื่อบอกว่าเนี่ยเรามาจากสายการบินไทยไลอ้อนแอร์นะ เรามารับ you นะ แต่คือผู้โดยสารก็คือจะอาจจะไม่รู้อะว่าเราพา you ไปเช็คอิน แต่คือเวลาเราไปรับอะค่ะเราก็ไปรออยู่ตรงที่จะเป็นตึก แล้วก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างเครื่องบินกับตึกค่ะ คือเราไปรอรับตรงนั้น เราก็บอกว่าเนี่ยสายการบินไทยไลอ้อนแอร์เชิญทางนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมารับ ก็จะมีผู้โดยสารบางคนที่ไม่รู้นะคะ ว่าเรามารับทำไมใช่ไหมคะ ไม่เคยเจอนะคะ ตอนมายไปรับผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีฝรั่งคนนึงค่ะ เขาก็รู้ว่าเรามาจากสายการบินไทยไลอ้อนแอร์นะ เราอ่ะจะมารับ you ก็พา you เดินไปนะ แล้วเขาก็เดินตามมาค่ะ มาสักพักหนึ่งประมาณครึ่งทางเขาก็ถามว่า เออ you นี่เราจะไปไหนกันหรออะไรเงี้ย มาก็อ๋อ เดี๋ยว I จะพา you ไปเช็คอินนะ เพื่อไปต่อเครื่องนะอะไรเงี้ย คือตอนแรกเขาก็ไม่รู้แต่เขาก็เดินตามเรามา ตลกนิดนึง แต่ก็คือก็สนุกดีนะคะในการทำงานตรงนี้ อารมณ์ของเราที่เราไปรับผู้โดยสารถือป้าย เราก็ถือป้ายแบบรับผู้โดยสารอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนลองคิดภาพอารมณ์ก็จะเหมือนกับการที่เราอะไปรับญาติที่เพิ่งลงจากเครื่องบินมาอะไรประมาณนั้น อย่างที่ 5 นะคะ อย่างที่ 5 ก็จะเป็น gate นะคะ gate เนี่ยมายก็จะทำงานอยู่ข้างใน gate ใน gate เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ของคนที่มานั่งรอเพื่อที่จะขึ้นเครื่องทำงานตรงเนี้ยค่ะ คือมายก็จะช่วยพี่พนักงานในการบอร์ดผู้โดยสารขึ้นเครื่องค่ะมายก็จะทำหน้าที่นับตั๋วผู้โดยสารที่เขามาบอร์ดขึ้นเครื่อง ให้ตัวเลขตรงกับระบบอะค่ะ ก็จะดูว่าเออตัวเลข match กันหรือเปล่าว่ามีใครตกหล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะประมาณนี้แล้วก็จะมีการเอาตั๋วตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็เอกสารต่างๆ จากภายใน gate อะไปส่งที่ข้างนอก gate ค่ะ ตรง row ที่เขาเช็คอินกันนะคะ แล้วก็อย่างที่ 6 นะคะก็คือ LL ค่ะ LL เนี่ยก็จะเป็น lost and found ค่ะ ก็คือถ้าเกิดผู้โดยสารเนี่ยเขาลืมของหรือว่ายังไม่ได้มาเอากระเป๋าที่สายพานกระเป๋าอะค่ะ เราก็จะเอามาเก็บไว้ตรง lost and found ตรง LL ตรงเนี้ยค่ะ LL เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น LL Dom แล้วก็ LL Inter นะคะ LL Dom ก็คือจะเป็น LL Domestic Lost and Found ภายในประเทศค่ะ แล้วก็ LL International ค่ะ เป็น Lost and Found ระหว่างประเทศนะคะ ตรงการทำงานตรงนี้ก็คือจะเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะมันก็จะมีการเช็คอีเมลค่ะ แล้วก็จะมีการส่งข้อมูลกระเป๋าค่ะ ไปให้พี่ที่เขารับผิดชอบในเรื่องของกระเป๋าค่ะ แล้วก็ทำงาน LL นะคะ ก็จะมีการตอบ walkie ค่ะ ก็จะมีแบบเป็นวออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอบ copy ค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะต้องคอยไปที่สายพานค่ะ ดูว่ามี flight ที่ไปก่อนหน้านี้แล้วผู้โดยสารเนี่ยเขายังไม่มาเอากระเป๋าหรือเปล่า เราก็ต้องยกกระเป๋าเราลงออกจากสายพาน แล้วก็เอามาไว้ที่ LL ค่ะ รอให้ผู้โดยสารเขามาเอานะคะ แล้วก็จะมีกรณีที่แบบว่ามี flight ที่จะมาลงต่อจากสายการบินของเรา แต่ว่า flight ของสายการบินของเราเนี่ยยังอยู่เต็มสายพานอยู่ แล้วเวลาจะมี flight ใหม่มา คือเขาก็จะลงมาที่สายพานไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีกระเป๋าเต็มสายพานไปหมดเลย เราก็ต้องทำหน้าที่ในการเอากระเป๋าอ่ะของผู้โดยสารอะลงออกจากสายพานแล้วมากองไว้อยู่ตรงสายพานนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้สายพานว่างและ flight ที่จะลงต่ออะมาลงได้ค่ะ ก็จะมีการยกกระเป๋าก็จะมีการใช้กำลังนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ LL Inter ก็จะมีความแตกต่างจาก LL Dom นิดนึงค่ะ คือ LL Inter นะคะ ก็จะมีกระเป๋า CIQ ค่ะ คือเป็นกระเป๋าของผู้โดยสารที่เขาจะต่อเครื่อง ซึ่งจะต้องแยกกระเป๋า CIQ ออกมาจากกระเป๋าอื่นนะคะ เพื่อที่จะมีพี่พนักงานค่ะ เขาเอากระเป๋าแล้วก็ส่งต่อไปที่ flight ต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นลักษณะงานที่มายทำนะคะ ก็ค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็ตรงงานที่มายทำนะคะ Passenger Service Officer ตรงนี้ค่ะ จะมีการทำงานเป็นกะนะคะ ซึ่งมายก็จะทำ4วันนะคะ หยุด 2 วันวนไปอย่างเงี้ยจนจบช่วงเวลาการฝึกงานนะคะ ภายใน 4 วันที่ทำงานนะคะ คือ 2 วันนะคะ ก็จะมีการเข้ากะเช้า แล้วก็ 2 วันจะเป็นเข้ากะบ่ายนะคะ เข้ากะเช้าสุดของมายเนี่ยคือตี 4นะคะ แล้วก็เลิกดึกสุดอ่ะคือ4 ทุ่มนะคะ แต่ว่าแล้วแต่แต่ละสายการบินนะคะ ว่าเขาจะให้นักศึกษาฝึกงานอ่ะเขาเข้าอะไรยังไงนะคะ คือพี่ๆเขาก็จะเป็นคนจัดตารางค่ะ คือมายเนี่ยมีเพื่อนนะคะ ที่เขาทำกับอีกสายการบินนึงอ่ะเขาเข้าเช้ากว่ามายก็มีนะคะ แล้วก็ออกเที่ยงคืนอย่างเงี้ยคือก็มีเหมือนกันนะคะ ทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะตรงนี้นะคะ คือรวมๆแล้วนะคะ ก็คือสนุกนะคะ ก็เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้เยอะนะคะ ว่าเขาอะไรมีกระบวนการขั้นตอนทำยังไง แล้วก็รู้แบบ process ของการทำงานสายการบินภาคพื้นนะคะ ก็สนุกนะคะ พี่ๆเขาน่ารักค่ะ เพื่อนๆนี่คือน่ารักมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบสายงานบริการชอบพบปะผู้คนนะคะ ก็มาลองทำงานตรงนี้ฝึกงานตรงนี้ได้นะคะ ทำงานตรงนี้นะคะก็จะมีความโหดนิดนึงคือเรื่องของเวลา เพราะว่าเราทำงานเป็นกะนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ พยายามทำตัวเองให้อารมณ์ดีๆเข้าไว้นะคะใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมายก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยมีประสบการณ์ฝึกงานหรือเคยทำงานทางด้านสายการบิน ก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ ที่ข้างล่างนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมีหัวข้ออยากให้มายเนี่ยมาพูดนะคะ ก็คอมเมนต์บอกมายได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มายก็ขอตัวนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย